บ๊ายบาย
แม่จะไปทำงานแล้ว bye bye แม่ก่อนมาสวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
มันจะดำ
เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
แม่เรียก
เสร็จกี่ทุ่มมะหนู แล้วแต่ อ๋อ แป๊บเดียว
ไปส่งแม่เร็ว
แม่จะกลับมา
ไม่กลับไปไหน
1,500 1,500เลยวันนี้
ใช่ค่ะ
ขับรถกุญแจตรงมาที่พ่อไงทั้งหมด
อ๋อ
คน
มันเปิดอันนี้ มันเปิดรหัสได้ไหม
เวลามันเดี๋ยวเราไม่ถึงเลยไม่ถึงตัวนี้นะ เกียร์เกียร์
ไปแม่ไปแล้วลุงมด ตาตารับหลานหน่อย ตารับหลานหน่อยตา
อ้าว
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเดี๋ยวตามไม่ได้อย่าเข้าไป
เดี๋ยวให้รถออกก่อนลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ตาอุ้มเอา
แอนบอกอะไรนะ อรดีไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะออนแอนอรนอน
แม่ไปทำงาน
จ้า ครับผมยังไงครับผมยังไงครับผมทำไงตำรวจทำไง ครับผม
<laughs> ครับผม ครับผม
ยิงหลายยิงหลาย
บ๊ายบาย
ไปเนี่ย
ใคร
บอลบอลบอล
ไปแล้วเหรอลูก
ไปแล้ว
ฮะ แม่ไปแล้วลูก เพชรไปอยู่ไหนมา โอ้เพชรไปเที่ยวเหรอ เพชรเที่ยวที่ไหนมา
หอมไม่อิ่มเลย
ฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตายัง
มาแล้วเอ้า เอ้า